ว่าสิมาเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินอยู่นครพนมจังไดว่ามาฮอดแล้วมืดตื้อๆเอาโลดออกจากสกลสี่โมงกว่าๆมาฮอดนครพนมก็ทุ่มหนึงแล้วที่พักกันยังบ่ทันได้มีอยู่บ่แม่นข่อยสิได้นอนข้างริมโขงซะบ่ว่าวิวดีดีหมองนี้ล่ะเขาเจ้าไหลเลียไฟยามมื้อคืนข่อยบ่เคยได้มาเบิ่งจักเที่ยมาก็แม่นมายามเขาบ่ไหลเลียไฟพากันจอดหาโรงแรมนอนหาไปหามามาได้หม่องนี้วินเซอร์โฮเทลหม่องจอดรถกว้างๆข่อยไปเช็คอินเรียบร้อยก็บอกชินกรแบกกระเป๋าตะๆๆย่างเข้าไปคืนละห้าร้อยเก้าสิบถูกบักคักถูกอีหลีผู้ใดอยากมาพักก็ถือเงินสดมานำเด้อมัดจำสองร้อยยามมื้อเช้าเช็คเอาท์คีย์การ์ดมาคืนเขาเจ้าก็สิคืนสองร้อยให้บาทที่นี่กดลิฟต์ขึ้นไปชั้นสี่เลยจ้าเบิ่งกันว่าขึ้นห้าร้อยเก้าสิบสิเป็นจังไดออกจากลิฟต์แล้วก็เลี้ยวขวาตะๆๆๆย่างมาข่อยหาห้องอันสี่ศูนย์สองย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆไกลแล้ว ชินกรบอกว่าอยู่นี่พะนะโอขี้แต่คีย์การ์ดก็ได้เข้าไปเสียบคีย์การ์ดแล้วเปิดไฟปุ๊บเอ้าว้าวอยู่เด้อนี่ห้าร้อยเก้าสิบห้องเขาเจ้าก็ดูกว้างอยู่มีทีวีมีแอร์ให้พร้อมเตียงบักใหญ่หนึ่งมีสบู่ให้สองก้อนห้องน้ำก็ย่างกว้างสะอาดดีน้ำไหลแห้งๆคือใจข่อยคักอาบน้ำข่อยเตรียมมาเบิดเพิ่นให้สบู่แค่สองก้อนบ่เป็นปัญหาแชมพูครีมอาบน้ำครีมนวดข่อยขนมาเบิดแปรงสีฟอกสีฟันหมดนี่ตู้เย็นหน่อยก็มีให้เด้อแต่ว่าแอร์อยากอับจักหน่อยไปสิพาย่างออกไปเบิ่งอันริมระเบียงอันนี้อยู่เทิงชั้นสี่เด้อจ้ามีโต๊ะหมองนั่งกินข้าวให้พร้อมสิเป็นวิวเมืองเนาะได้ติดริมโขงข่อยมาฮอดเดึกโพนว่าสิมา walk in เอาขนาดวันธรรมดายังเต็มเด้อริมโขงเลยได้มานอนในเมืองก็บ่ไกลจากกันริมโขงดอกประมาณโลสองโลนี่ล่ะคันข่อยจำบ่ผิดวางกระเป๋าแต่แลลงพากันเซาพักเมียก่อนขับรถมามืดมือมีการน้ำฮ้อนให้พร้อมเด้อนั่นไว้ต้มมาหมอกมาม่าเซาเมียแล้วก็ออกหาเลาะริมโขงขี่ออกมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆก็สิฮอดลานศรีสัตนคราชบรรยากาศยามคืนดีดีรู้สึกมีมนต์ขลังเลยองค์พญานาคองค์บักใหญ่จอดรถได้ตัวข่อยก็ย่างตะลบตับตับตับมาเจ้าก็มีอุโมงค์ไฟทางเดินติดไฟประดงประดับงามดีมื้อนี้นักท่องเที่ยวก็บ่หลายปานใดเพอตุข่อยมาวันธรรมดาพากันย่างเลาะเล่นหาซื้อนอกกอกนอกกินย่างชมวิวริมโขงปกติไปแต่เชียงคานบาดนี้มาสอดมานครพนมมาเบิ่งวิวโขงอันอยู่นครพนมมันเป็นจังไดทางย่างเขาเจ้ากว้างกว้างริมโขงแห่งกว้างค่ะเขาเจ้าเฮ็ดแบบหมองให้เล่นออกกำลังกายยาวสุดเลยอันนี้เป็นโรงแรมแลนด์มาร์คถ่ายรูปงามๆแจ้งจางปางวิวดีค่ะคันได้พักหมองนี้คือสิเหลียวเห็นริมโขงเลยเนาะแบบเปิดอันหน้าต่างมาเห็นริมโขงเลยมีเซเว่นบิ๊กซีน้อยหมองปั่นจักรยานหมองทางย่างคนเดินกว้างค่ะข่อยบ่เคยเห็นแบบริมโขงกว้างปานนี้มีพ่อค้าแม่ค้าขายของริมทางพอผู้ใดหิวก็ซื้อกินเลยเพียสุดเขตแดนสยามเมืองนครพนมนี่เป็นเรือสำราญเด้อแม่นบ่ล่ะหึเอียงก็เรือพาราไดซ์ไปถ้ากินข้าวยามมื้อคืนแต่ว่าต้องมาจองแต่ยามเว้นไว้เจ้าเรือออกบ่แม่นห้าโมงหกโมงขึ้นไปกินข้าวเทิงเรือเนาะคือสิเป็นตาวิวดีบรรยากาศดีเป็นตาแซ่บเดี๋ยวมารอบหน้าเขาต้องมาใหม่ <laughs> สิมาขึ้นเรือนี่ให้ได้ว่าสิออกมารอหากินหมูกระทะแต่ว่าปักหมุดเบิ่งร้านไวกิ้งก็อยู่พูนเจ็ดแปดกิโลก็เป็นตาข่านไปแท้ก็เลยมาย่างขึ้นหน้าขึ้นหลังสิไปบ่นอแต่ว่าข่อยอยากกินหมูกระทะเด้ตั้งใจมากินหมูกระทะริมโขงคักๆเด้นี่ขึ้นทำเฮียมฮ้อนขึ้นไปขึ้นมาเอาจังไดดีวะเฮาสิไปหน้าหรือสิถอยหลังไปย่างวนอ้อมริมโขงอยู่นี่ล่ะมานครพนมก็มากราบไหว้สักการะเพิ่นเด้อก็หันหน้าใส่ริมโขงบรรยากาศดีบักคักลมว่อยๆยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเลยล่ะยืนอยู่มุมนี่รู้สึกแบบมีมนต์ขลังดูแบบอู้ขนลุกเลยว่าสิออกมาไปกินหมูกระทะย่างกายร้านตำบักหุ่งร้านนี้หอมปลาแดกเตะดังคักก็เลยย่างขึ้นมาเบิ่งอวสานแล้วเนื้อย่างย้อนย่างกายร้านตำบักหุ่งได้สิได้กินตำบักหุ่งจ่อยมื้อนี้ร้านทางข้างก็แม่นลูกชิ้นปิ้งกับปลาหมึกที่นากรก็อยากลูกชิ้นปิ้งตู้ข่อยสั่งตำลาวเด้อแม่ค้าเพิ่นก็กำลังตำที่เด็ดอยู่หม่องปลาแดกแล้วนี่ล่ะใส่บักเขือเทศบีบบักนาวจวกจากจวกจากเนี่ยปุกปลาแดกแล้วแล้วตักใส่กระบวยหนึงบุ๊บตำป้องแรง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 โคตรโคกขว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 กบาดปลาแดกเตะดังคักหอมจนว่าต้องย่างกลับมาซื้อ ก็เลยบ่ได้กินหมูกระทะจ่อยมื้ออื่นยังสิไปแก้มือหมูกระทะพวกนี้ก็หกสิบบาทเนาะเพิ่นมีตำกล้วยตำผลไม้พร้อมขอถาดแม่แล้วนำเดี๋ยวเสียไปกินนั่นเทิงห้องผู้ใดอยากมาลองกันนะโรงแรมแลนด์มาร์คได้จ้าบาทที่นี่เฮาก็สิมาเบิ่งลูกชิ้นปิ้งปลาหมึกปิ้งก็ย่างมาหาซื้อข้าวกี้เห็นปลาเนื้ออ่อนตาแซ่บตาแซ่บได้ได้มาจานหนึ่งจานละห้าสิบบาทแซ่บข้าวกี้ก็ได้มาสามปันแล้วก็ปิ้งไตปิ้งหนึ่งย่างมาอีกมาเห็นไส้กรอกอยู่หน้าบิ๊กซีหน่อยก็เลยจัดไปอีกสองไม้ไม้ละยี่สิบห้าบาทป๊าดข่อยบอกว่าอย่าซื้อยามหิวเบิ่งแน่หิวเต็มไม้เต็มมือแรกว่าสิซื้อแต่ตำบักหุ่งซื่อๆเอามากินอยู่หลังระเบียงเพิ่นมีโต๊ะให้ยังได้สิกินเบิดบัดนี้หลายคักบัดนี้เทตำบักหุ่งออกอู้กินปลาแดกเตะดังห่วยๆปลาเนื้ออ่อนก็แซ่บอยู่มันกรอบๆมันๆตำบักหุ่งนี่สุดยอดเลยแล้วตำแซ่บอีหลีไส้กรอกแซ่บแห้งเด้อไส้กรอกแล้วแซ่บแซ่บอัดกับบักพริกใส่นี่โอ้ยเข้ากันครับบักหุ่งใส่ซ้อนเด้ออย่าไปใส่มือกินปลาแดกติดมือคักหอมแซ่บอีหลีไส้กรอกกันนัวๆหน้าบิ๊กซีเด้อไส้กรอกไปซื้อโลดข้าวกี้ก็แซ่บอยู่นี่กินบ่เบิดจักอย่างข้าวกี้ก็กินปั้นเดียวไส้กรอกเหลือขอหนึงลูกชิ้นก็เหลือปลาเนื้ออ่อนก็เหลือซื้อยามโมโหหิวเนาะตื่นมายามเช้าวิวก็แบบนี้เลยจ้ะมองทะลุไปเห็นภูเขาฝั่งลาวพูนบ่เห็นริมโขงเด้บรรยากาศดีขึ้นละห้าร้อยกับสีสุดยอดอีหลียามมื้อเช้าลงมาเบิ่งรถน้ำมันรถตุข่อยย่อยบาดที่นี่ก็บ่ย่อยแต่น้ำเขาวุบาดที่นี่ก็สิไปหารอแนวกินริมโขงไปต่อ อี พี สามกัน